สวัสดีทุกๆคนค่ะ มากินข้าวตอนเอ่อหก ตอนเอ่อทุ่มหนึ่งค่ะ นี่สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะวันเสาร์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแต่ว่า อ่า ตอนนี้สามีเฮ้ สามี ปิ้งย่างวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วจ้า วันนี้ทำกับข้าวกินแบบชิวๆนะคะ ลดความอ้วน นี่ลดความอ้วนนะทุกคน <laughs> เนื้อทอดกระเทียมพริกไทยจ้า แล้วก็ตำแตง ตำแตงนะคะตำแตงแบบว่าพริกสองเม็ดนะทุกคนนะ แล้วก็สามีปิ้งย่างนะคะ น่ากินมากของสามี นี่ อืม น่ากินมากของสามี <laughs> สุดยอดเลย ก็จะมีซอสเซจนะคะ เป็นเนื้อนะคะ แล้วก็อ่า อ่าก็เรียกอะไรนะ นุ่มปังอ่านุ่มปัง นุ่มปังปิงนะทุกคนอ่าไส้กระเทียม ขนมปังปิ้งกระเทียมนะจ๊ะ อืมสามีเขาอยากแบบนี้ แต่ก็โรยนะ อันเนี้ยโรยหมากเลยทุกคน นี่ อืม
Theorie. Wurde genau.
อืม โรยหมาก ไส้กรอกเนื้อโรยหมาเซอร์แต่ซูเปอร์มาร์เก็ต นะคะโรยหมา อันนี้ไม่รู้กินหมดไหมนะ <laughs> อืมหืม โอ้โอ้
Mm. Mm.
ร้อน ร้อน แล้วก็นุ่มปังปิงเอ้ยนุ่มปังปิงวะนุ่มนุ่ม นุ่มอ่า ปล่อยเร่งเหรอลืม
Mm.
<laughs> ขนมปังปิงนะทุกคนเนี่ยโอ้
Forgot Thai language, yeah?
อืม I forgot the language baby right now.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, because of you. อ่า เนี่ยทุกคนร้อนมา สามีอยู่ เอ็มจิตตึงมึงว่ะนุ่มปังปิงนุ่มนุ่มปังปิง นี่นะทุกคนนะ แล้วก็มีปักนะคะ แตงกวาแล้วก็ radish นี่นะ radish อืม กินนมปังก่อนพอจบเหมือนกันก้องจบไปวันนี้ อืม
Knoblauchbrot.
อืม ก็เป็นถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็อ่าขน
Knoblauch.
Knoblauchbrot
Mm.
อืม and this
Bratwurst.
Bratwurst
Mm.
<laughs> นะคะ
Kalbsbratwurst.
ไข่ Bratwurst <laughs> อะไรอยู่
Mm.
ร้อน ร้อนทุกคนคือกับตำแตง ร้อน
From the young beef.
อืม ก็บอกว่า ทำจากอ่าเนื้อทำจากอ่าเนื้อลูกเนื้อของอ่าลูกงัวนะคะทุกคนร้อยมาก อืม อืม
Mm.
Very much
Mm.
นะ อันนี้ก็อยากกินตำแตงก็อยากกิน อันนี้ซอสก็อยากกินไส้กรอกแล้วก็ขนมปังปิ้งก็อยากกินตายแล้วนี่อ้วนแน่ๆเลย อันทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มนึงแล้ว นะ ไม่มีอะไรมาแล้วเชี่ยวๆวันนี้วันหยุด หยุดสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จ่ายวันก็ ตัวเจ้าว่าถ้าเด็ดดีๆลองไปหาเฮ็ดตัวเจ้า อืม อืม กินกับ ขนมปัง แล้วก็แกงป่า ร้อยมาก สามีย่างสุดยอดเลย ที่ อืม เนื้อทอดกระเทียม กินอยู่ประมาณ สี่วัน ก็จบ จานเดียวคือจบแต่วันนี้ยังอยู่มาอุ้งข้าวอืม เยอะมาก แต่ก็กินเรื่อยๆนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ เจ๊เต้ยก็เรียบร้อยทุกคนนอนปักป้อน แต่เยอรมันเพิ่งเวลาทุ่มนึงนะคะทุกคน อืม อืม
Mm.
ตำแตง
Mm.
cucumber สลัด
Mm.
ตำแตงนะทุกคนนะกินกับเนื้อทอดกระเทียมพริกไทยกินกับไส้กรอกกินกับนมปังโอ้ อืม เอ็มมาเอ้ย คิดถึงมึงอ่ะแม่งวัน เอ็มมาเอ้ยกูคิดถึงมึง สุดยอดเลยเอ็มมา ตาอยู่กรุงเทพเลยถ้าสมมติว่าอยู่กรุงเทพเลยได้ตามให้มึงกินชวนมึงมากิน เออ แต่นี่อยู่กรุงเทพก็เพียงแต่ว่าลบไป พักแค่วันสองวันเองแล้วก็ ลบไปตรังนะคะ เวลาขึ้นลบมาอีลบเยอรมันใช่ไหมก็ลบประมาณสามสี่วันมาพักกรุงเทพก็ไม่ได้ทำให้ร้อยเพราะว่าไม่ได้มีห้องมีร้อยแต่นั้น อืม ร้อยมาก
Mm.
Sehr lecker.
Mm.
Vielen Dank.
Mm.
Then.
กินร้อยมากทุกคน ลองไปทำกันได้เนื้อกระเทียม เนื้อกระเทียมสุดยอด คือไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นข้าวก้องเนื้อเลย คือตำปกติก็คือแบบจะเป็นประมาณนี้ ตำกินสี่วันนะสี่วันแล้วก็หน้านั้นอีกประมาณสองวันก็ประมาณหกวันแกอาทิตย์กินอยู่เนื้อกระโถดเนี่ยซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนื้อเขาก็คือ คือละลายในปากอะเนื้อมันไม่ก็เรียกอะไรไม่แข็งนะทุกคนนะ อืม ร้อยมาก
Mm.
สามีสุดที่รัก
That's quality.
Quality? Warum?
One by mass.
Hm?
Ice cream and many other things.
Mhm. Und dann Papa buy uh, one packet Wasser, bitte. Yesterday is empty. I already. อือฮึ นะทุกคน นี่นะ กินด้วยมาทุกอย่างเลย วันหนึ่งวันวันนี้ <laughs> โอเค ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ อันนี้ทำกับข้าวอีกปกติก็ทำทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ใต้ไม่ได้เลย แต่วันนี้ก็มีเวลากะเนี่ย ใต้เลยก็จะมีตำแตงนะทุกคนตำแตงไม่ใส่มะเขือเทศนะ น้ำปลาร้านี่นะ
Jawohl.
ง่ายๆเนาะ
Mm.
เออ ตำแตงแล้วก็ข้าวเนื้อทอดกระเทียมพริกไทยแล้วก็จะมีไส้กรอกของสามีนะคะปิ้งย่าง แล้วก็นมปังอ่า นมปังปิ้งอ่าก็เรียกอะไรนมปังปิ้งกระเทียมกินด้วยมา อะไร อะไรหรอ อืม
Mm.
ร่อยมาก ซื้อซุปเปอร์ซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตทีนี้ก็คือมีทุกอย่าง สำเร็จรูปสามารถแบบว่า ไม่ได้มาต้องมานั่งทำอะไรมานั่งย่างอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวนี้
Mm.
คิดถึงมึงเลยเห็นไหม กินได้คือคือไม่ไม่ได้เป็นคนพุทธนะแต่เนี่ยมันเป็นเนื้อ อืม
Mm. This one Emma like, I think.
อืม เอ็มมา
Mm.
เอ็มมามึงแต่มึงได้กินมึงจบมากเลยเพราะมึงเงินเป็นคน คือตากระเรื่องกินอยู่แล้ว <laughs> เรื่องของ
Sausage.
อืม
Sausage.
อืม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 ทำไมอ่ะ
Mm.
ทำไมอ่ะคำ เอ็มมาเออจ้ามีจ้าหนินดาเธอก็บอกว่าเธอชอบซอส ชอบมากเลย <laughs> น่าจะมากโอเค ไม่มีอะไรหมางซาระอะไรไม่ไม่มีแล้วค่ะแต่เพลิดเพลินนะคะ ชิวๆ ไปเล่มาแล้วรอบมาทำกับข้าวนะคะกี่องศานะวันนี้ประมาณยี่สิบองศานะทุกคนนะเนี่ยก็ชิวๆแต่บ้าน ชิวๆที่บ้านนะทุกคน บ้านอยู่กับสามีไม่มีลูกเต้าเคยสมัครเป็นลูกได้นะ <laughs> ไม่มีลูกทุกคน นะ อร่อยมากทุกคนเอ้ย นี่เดี๋ยวกินให้เลยสักกำเลยแล้วก็เดี๋ยวจะหยุดแล้วนะ นี่ เอ๊
Hello, hello.
Hello, hello. You can say something to Emma.
Come, come.
This video.
<laughs> Emma? Emma there?
Mm, Emma.
No.
No, not Emma, not there, but maybe him watching on on my fan page on YouTube.
Mm. Mm. Greetings, Emma, to Thailand. Hope see you soon again.
Mm-hmm.
<laughs>
Yeah.
And eat something together
Mm-hmm.
somewhere.
Yes.
Mm.
Maybe go to go go to Tawana again, นะ
Mm, mm, mm.
Yes. And dancing with Emma นะ
Maybe.
Emma เออ see you soon นะ อีกประมาณสองเดือนว่าว่า
สวัสดีครับ
โอเค Come on. Come through.
Wow.
Come through.
Come through.
Come to me and kiss me one.
Mm.
อืม Emma
Kiss me one.
Emma อื
Emma.
มโอเค
Mm.
<laughs> โอเคนะคะขอบคุณทุกคนนี่นะคะ อีกคำหนึ่งอืมโอ้ยโอ้ยมาตำแตงอืมสุดยอด Ready ค่ะอืม Ready ด้วยมาอีมาอืม
And greetings to Tim too. Tim.
I think
สวัสดีครับ <laughs>
okay. อือฮึ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากมากรักทุกคนนะคะขอบคุณนะคะจบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ มาดามพอลล่า มาดามพอลล่าพาเพลินเนาะมาดามพอลล่าพาเพลินใน Facebook มาแล้วก็พอลล่าพาเพลินใน YouTube นะคะฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วนะคะรักนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ